โอ้ มาเนี่ย
เอา ดิ
เอาบ่เห็น
สองอันพุ่น
เต็งสาม
ไก่ปวด
หกสาม
ติดตามเลยดีกว่าป่ะ หาตำเนี่ย
ลงสามนั่นบ่เจ๊ เอา เปิด
หาต่ำ นี่ก็มีหามีสาม
กันบ่มีสามข้อยก็
มีหกมีสาม
จบ
หาเยอะ ป่ะมีสามมีศูนย์ดอก
เอาอีกไหมน่ะเออ
กากสามตามไป
คันว่าบ่มีสาม กักกันยังก็เตะลงตามตัวคันว่าบ่มีสาม
มา
เรียบร้อยตัวหกสาม
อืม ยังมีหกประเทศไทย
หกสามเต็งสาม ต่ำสาม
ยังมีพอแล้วมันยังมีเอียวอยู่
ดีนะมีเอวอยู่ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
โอ้ อืมเอาไปไปอีก หกสามจากหมื่น
สามพันเอ้ยหกพัน
อืมเอาขึ้นไปนี่
สิบสามอันนี้สิบสาม อ่ะ อ่ะสิบสาม
อันนี้ก็สิบสามเนาะอันนี้ก็สิบสามสองหมื่นหกก็ไป เหลืออีกหมื่นหนึ่ง
อืม
เอา
เดี๋ยวค่อย
หกสามสามหมื่นหก
เราจ่ายสามเราจ่ายสามหกเก้าก่อน
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองหมื่นหกยังวะ ก็ยังหมื่นหนึ่งยังว่ามันสามหมื่นหกนี่เขาจ่ายมาสิจ่ายเอง
สาม ยังมันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
งั้นบ่ครบเนาะข้อยก็
เจ้าก็ไปของเจ้าตัวนี้
อันนี้สี่หมื่น
ข้อยก็สินับเบิ่งนั่นเนาะ
สี่หมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ของของไผของมันอันนี้
อันนี้
แปดเก้าสิบเอาไป
ตามเอวสิบสาม
ครบ
ห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
นี่ของข่อยตัวนี้
เจ้านั่นล่ะ
อืม
จ่ายต่ำสามมาแม่สี่หมื่นรวมเบิด
เอาของไผ่ของมันโอ้สี่หมื่น
ของไผของมันจะเกี่ยวหยังกันเจ้าเอาไปยัดลงตำเอียวแหมเจ้าเสียเต็มเด้ของไผของมันจั่งใด
ปิดปิดปิดประตู
สิออกไปดู
จ่ายมาติละสี่หมื่น
เลย
ของไผของมันมาซะเจ้าของเอามาลงตำเอียวเบิด
ไม่เป็นไร ยายให้ไม่ต้องกลัว
บ่ได้ว่าบ่กลัวข้อยบ่ทันได้ไล่เนาะ
ได้สะสะยาวๆได้เจียวเจียว อ่ะติงหาไป หาตำ ห้าสอง พอ อืม มานี่ จะเสียอีกไหม
ทั้งหมดนะ
อืม
เออ อันนี้นี่อยู่สามต่ำกักสามต่ำหาสองกับอันนี้ หาสองกับหาต่ำอยู่หาสามหกสาม
อืม อันนั้น
หาสามหกสาม
ไอ้หกสาม
นี่อยู่หกสามตัวเนี้ยหกสามตัวนั้นอยู่หาสาม อืมอันนั้นสามต่ำกักสามต่ำ สามต่ำเรียบร้อยเต็มเต็ม
สามตำลง
สองหมื่นตัวนั้น
หกหมื่น
หกหมื่น แสนหนึ่งพอดีละ
เดี๋ยวกินยาไปยังหาวอยู่
แปดหมื่น
กับเอากาแฟมาอมไว้เลยนี่มันนี่
อันนี้ แสนหนึ่ง
แปด เก้าสิบ สองสามสี่ห้าหก สองสองหมื่น
สองหมื่น
สี่
สี่หมื่น
หก
หกหมื่น
เจ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ด สิบเก้า
เจก็เจก็เสียแสนหนึ่งคือกันเจเจ้า เจก็แสนหนึ่งนะจ๊ะเจคนสวยอีกแล้ว
อีกแล้ว
นะเจเนาะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นใส่สองหมื่น
สอง
สี่หมื่น
แบบมันจังมันจริง
หกหมื่น
อืมอีกสี่หมื่น
หก
แปดหมื่นอีกสองหมื่นเก้าสิบครบ
ว่าคืออยากนอนตายมันเดี๋ยวนะ
เต็งสามหกสาม
กันไว้ก่อน
หกสูงการธนาคารไหลไปหก
อันนี้หกสาม
อืม
อืม
ห้าสี่สองห้าสี่สามใบบ่ห้าสี่สองหมื่นหนึ่งเนาะห้าสี่สองอืม
เอา
หกสี่สามเด้อ
อืม
อยู่หกสี่สาม
อืม
โอ้หาสี่สองอีดีหาสี่สองหมื่นหนึ่ง
จุดจุดจุดห้าสี่
สี่อยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดมาสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เป็น หาสี่สามใบเนาะเนาะหาสี่สามใบหนึ่งสองสามสามใบ
สามใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเอาสิบห้าใบหาสี่สองสิบใบบ่
แม่น
เป็นสองหมื่นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไว้กกมัน
เนี่ย
กกมัน
พอบ่จักกกจักไป
กกกล้อง
กกเก้า
อืมนี่กกนี่
เอามันชน
เอาดิ
ปึ๊บ
ว่าสิบ่ว่าแล้วนะว่าติ
เออว่าสิว่าว่านั่นนะ
แล้วแต่เธอจะว่า ถ้าไม่ปึกก็คงไม่ได้ผัวฝรั่งหรอก
ฝึกเลยผัวฝรั่งมาติ
หกเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอียวประมาณนะ
บอกไปปึกกันด้วยว่าที่นี่มึงนึงนี่ดินก็ไล่สิคิดออก จะว่าไว้โกงเนาะ โกงคนไม่ตรง สวดสวดอ่ะหกสี่คือกันเลยป่ะ ถ้าว่าเราปึกก็คิดไม่ออกแล้ว
งัด งัดหลัง บ่หกก็เอียวเลย ตามอีกนะหกสามเนี่ย
เดี๋ยวสิแทงสิบเอ็ดก่อน หกสี่เดียว เอามาหา โอ้ยเต็งหกอย่าติ
เอารถคันได้เอาแล้ว
ห่วย
จงมาเหียง
ก็คนมากหกสี่เดียวอยู่
เออก็เอาทีละ
ว้าวเดี๋ยวเนาะ
บ่เอาก็แล้วไป
หกสามเอาอยู่
นี่ยังนี่
อันนี้หกสี่เดียว
เอาซีโอ
นี่คือ
อ่ะฟัง ทั้งหมด
อืม
อยู่เอียวเดียว
อืม
นี่กักหกเอียว อ่ะเปิด
จะได้จะไปมากกระถิปีหกสี่เดียว
เอียวเดียว หกสี่เอียวจากหมื่นนะหัว
หกสี่เอานี่หกใบ
สี่เอียวเท่าไหร่
เอาแม่
โอ้ยหาใบ
เอียวหาใบ
หกสี่กับ
หกสี่เอาสิบใบ
อืมอันนี้ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบไป
อืม เอียวเดียวเลย
สิบ
อืม
เจ็ดเก้าสิบ
เอาหกสี่นะขึ้นไปขึ้นมันนั่น อันนี้ก็ขึ้นขึ้นขึ้นนะจ๊ะ
สามสี่ห้าหกนี่สามใบ
หกสี่เอียว
ยี่สิบอ่ะ
เจ้าได้ รวมนั่นก็สามหมื่นเนาะหกสี่เอียวเป็นห้าหมื่นเนาะรวมเบิด ห้าหมื่นหักนี่ออก สามหมื่น
แล้วสอง
เดี๋ยวสอง
เหลือสองหมื่นจะได้แค่สองหมื่น
นี่เดี๋ยวสอง นี่หมื่นหนึ่งนี่สองหมื่น
เอาเนี่ยสองหมื่นนับเบิ่งดู
บอกถือบอกสองถือบอก นี่ยายจะมานอนเบิดมือนะมันก็กาแฟถึงยังหน่อย
ดีด เขาดีดกาแฟ
หกสี่สาม
ยี่สามอยู่พี่อยู่พี่
หกสามเอา สี่ใบเนาะเจ๊เนาะ
อืม ห้าสี่ไปเลย เต็มคาราเบลตามระเบียบ
ห้าสี่สอง เปิด
ห้าสี่สอง
อืม
ห้าสี่สองหกสี่สาม
เจ้าก็ไปใส่หกสูงตัวจะมาหก
หกสูงก็คือเก่าหั่นน่ะ
เอาบ่บ่คือ
ไม่ออกสูงมันก็สิบ่แบบนี้
เอาแสดงว่าต้องจับ เปิด
ห้าสี่สองเอาแล้วก็เจ้าบอกมาเดี๋ยวข้อยก็สิเอา เปิดมีมา เต็มเอาแค่นี้วะนี่ คือบ่อยากว่ะ
สี่สองเมตร
สิบเอ็ด
เรียบร้อย
จะเต็งยังบางเลย
ดี
บางน้องข่อยดิ
ติ่งหยัง เจ้าติ่งหยังของเจ้ามันสิหนีบอยู่จั่งซี้นี่นี่คันเจ้า
บอกข่อยข่อยว่าข่อยอยากจะมา
นี่คันของเจ้ามันสิอยู่จั่งซี้
มันเป็นไรหกสี่สามอ่ะ
เอาไป หกสี่สาม อืม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สองหมื่น
สิบ หนึ่งสอง
ยังของเปลือกมีบอกเขาสิได้จ่ายเลย
บ่มี
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
คือออกดีแท้อันสิบเอ็ดฮะ
มันเขย่าดีเนาะ
เดี๋ยวดีก็ลงถึงเนาะ
ออกแต่สิบเอ็ด
อืม
ออกสิบเอ็ดดี
ให้ยูว่ามันออกสิบเอ็ดหาสี่สอง สี่ก็แล้ว
บ่คมดิ
บอกผมใส่น้ำอะไร
ซื้อกาแฟกินข้าวแซ่บกินข้าวนัวเฮาก็กินสองซอง เสือว่าก็กินบ่ได้ ซองละสามสิบพุ่นดิ
นั่นเลย
สิบซองสามร้อย
กาแฟกินข้าวแซ่บ
ห้าสามสอง สามต่ำ กักสามสอง อิหยังอันนี้ห้าสูงดิ
ห้าสี่
ห้าสี่
อืม
สามต่ำ
อืม
สองต่ำ
อืม
ครบพอ
นี่อยู่ห้าสี่
เต็มคาราเบลยังวะ
หายเบิดเลย
<laughs> โอ้จับมือลูกของมา
หาสี่ข่อยหายเลย
แต่ถ้าไม่ตายแน่เนาะ
ใส่แต่ลูกของแย่เล่น
บ่เสียมือเสียตาละแสนตาละแสนไหวเด้
หกหกเอี้ยวไปนี่ไหม
เล่นแต่ลูกของ
ไปดีได้ว่าตาเนี่ย
ฉันก็ไม่ไหวสิ
นึกว่าสิเหลือ ตานี้บ่เหลือแน่นอน ซียู อ่ะบ่แม่นนี่ว่ะ ติงสาม ติงสามกับตดสามต่ำ ห้าสาม
นั่นแหละ
พอแล้วบ่นิ่งแล้วบ่
อืม
จะมือนี่โซนนี่เด้อ
ยกเว้นหาสามแม่นบ่
ผ่าปากเออหาสามของข่อย เนี่ยโซนนี่ ผ่าปากกักสามต่ำ อืม ตานี่อยู่ใส่นอสามข่อย
บ่มี
สามโมมี
จากหกห้า
ผ่าปาก กักหกหาเจ้าก็ขึ้นไม่ข่อยคือเก่าแล้ว
จากพี่ยัง
อุ้ยข่อยเต็งอิหยังวะข่อยเต็งสามอยู่วะ
จะตึกสามเมื่อคืนนี่จะเห็นยัง
โอ้ยเบิดเลย
ก็จะตกใจเลย
กักสามต่ำกับหกห้า
โอ้เจะกินบ่ เจ้าไปเฮ็ดหยัง
กักสามต่ำมันก็อยู่สามต่ำกับหกห้าเจ้าก็เอาขึ้นไปเจ้าขึ้นเลย
โอ้ คอยเอาคอยเอาคืน
สามสิบสามเอ็ดสามสอง
คนนึกว่าแม่เจ้ามันกิน
สิบหกไปเดี๋ยวสองสิบหก
ซ่อมอีกหมื่นหกเนาะ
สี่ห้าหกอันนี้หกพัน ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โอ้
เอารถบ่มีดอกซีนออกหกหกเอี้ยวพุ่น
สองหน่วย
สองหน่อยเอาไว้รถข่อยบ่ได้ลงหรอกข่อยจะเต็งหกต้นหกเอี้ยว
เต็งสี่แขนแขน อืม
อืม
ห้าวแล้วปะ
โอ้หกว่าซั่น
เอายังมาขับตาไว้ไว้ที่นี่
นั่น นี่
อายุอ่ะนั่นแนวหนีบนั่นหนีบตาหนีบ หนีบไอ้กกคิ้วกับไอ้ หนังตาให้มันยืดเลย
แม่ดีกาแฟสอง
เต็งสามนี่แหละ
สองก็ยัง
จะไปคิดกันเอง
เก้า
เต็งสามโอเคตดหกสูงไปเลย
หกสามสอง ให้มันสิ้นสาก
หกสามสอง หกสามสอง หกสามสองเนาะ สามสองมาอยู่หกสามเอียว สามบ่ สาม กัก หกต่ำ เปิด
อืม
หกต่ำ
เต็งสาม
อันนี้ยังก็
หกสามเอียว
กดกลางยังก่อนเขาเต็งสามเนาะ
เจ้าเต็งสาม
อืม
เดี๋ยวค่อยเสียอีกสี่หมื่นไปเลย
โอ้หกสามสองกับบ่ไหวว่ะ
เสียอีกสี่หมื่น นี่สองหมื่นบ่ เอาเนี่ย
เจ็ดแปดเก้า
ไปเลยสี่หมื่นพอดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบสิบเอ็ดไป
เอาสี่หมื่นครบ สามต่ำมีบ่ครับ โอเค
บ่
อืม
บ่มี
โอ้ยเอาไปเสียเงินก็เอาไปซะเถอะ
บ่มีนะ